เอามา กลั่นไก่สูตรสาธิตตายต่ำ จะบ่ได้เฮ็ด ทำอยู่นาสาธิตตายต่ำอีกเช่นเคย
ปุ่นนั่งอำตำอยู่ปุ่น
เอ้ย ไก่บ้านๆ นี่ เฮ็ดแบบปรุง แบบเครื่องบ่ครบนี่เนาะ แซ่บ
บ่มีฮอดหม้อ
ฮอดหม้อ บ่มีหม้อก็สิได้เนาะ
ต้มแต่กะละมังกันมันบ่ฮั่วได้อยู่เด้
ฮั่วบ่
บ่ฮู้ บ่ทันได้ใส่น้ำ เดี๋ยวไปใส่น้ำเบิ่งก็ได้ จั่งเทลง คั่วก่อน ไข่หลัง
ไก่บ้านของแท้เลย แต่สาธิตมันอยู่นา มันอยู่บ้านนี่ ดับเบิดอะไก่อะ แย่งบ่ทัน ไปซื้ออยู่สามเถียงเพิ่นมาเลย ดับเบิดบ่
กินจนสิเป็นเก่าละ
กินแล้ว
เป็นเหรอวะ น้ำว่าย่างยากเนาะ
สาธิตเป็นเก้า ตอนนี้ก็เลยเป็น 10
อันนี้เป็น 10 นี่ จักหน่อยก็เป็น สส ได้บาดนี่ โอ้ย โอ้ย อย่าว่าเด้อ อย่าปาก อย่าปาก
ยกไป ยกไป
หาผ้าแล้วว่านี่
แต่ว่ายกขึ้นนี่
เรียบร้อยเลย อีหยังคือเขียวอ่ะ อ๋อ ใบบักหวด ลืมข้าวเครื่องข้างหลุม โอ้ ทางหลังก็กงเหล่าเว้ย ยกไปยกมาก็คิดทวนหาสีก็เดียวอะไรเลย
กินก่อน
มันจั่งหอม
ยังตอกหมูให้ทานะ คนดีเขา
ฮะ
เออ เดี๋ยวเพิ่นก็ว่าให้ข้าวอยู่
นั่นเด้ อุ้ย บักไข่หลัง ไก่ผู้
ใจเย็นหน่อยนึงพี่น้อง
มีหน่วยเดียวสำหรับบักไข่หลัง
ไม่ไข่ผู้บ่
ไก่ผู้ ไก่แม่จะเป็นพวงไข่ งุ่มเลยครับ งุ่มเลย
กินน้ำมันจะหวานนะ น้ำ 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 น้ำ
น้ำ น้ำ
กินผู้เดียวเลย
เริ่มจะเบาดูแล้วเด้ เออ
60% แล้ว
อื้อหือ ใส่บักขามลงมันนี่ เดืองน้ำลงมัน
เฮ็ดปานแต่เฮ็ดแต่เปลืองห้องน้ำ
เมาแล้วก็เทิงขี้เทิงหากวันนี้
เออ สิบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำใหม่บ่นี่
นี่คุณเหลียวเด้อ
แล้วมันสิแซงคิวกันเขา บักนั้นกับพ่อบักนั้น
นี่
บักนี้กับพ่อบักนี้
อันนี้บ่ฮอดห้องน้ำเนี่ย นี่ยืนยิ้มอยู่นั่น
เออ ย่านค่าทีเลยบ่
ที่หน้าบ่ ตอนหน้ามันออกอะ
ง่ายเลย
ครับ บักสมพ่อตัวนี้คือเป็นตาแซ่บเหรอวะ เป็นตาแซ่บแท้ได้ กินกับปูนนี่แห้งคักเลย ไม่ยัง ไอ้ไม่ขี่มาเดี๋ยวนี้ ไอ้ไม่ขี่ดิ ไอ้ไม่ขี่มาเดี๋ยวนี้
บ่ได้แม่นขี้
ไม่ยังพี่
แม่นปากมึงเย็นนี่
เอาได้แล้วเนี่ย
ผู้ใดต้มไก่ไม่ใช่
เออ อีนี่ป่ะ หอมมาล่ะ
ว่ามันน้ำดมนี่ไหม
เออ มันไหน มันน้ำร่ม ร่ม มันดม
ไม่ต้องกินบักสมอหรอกกูว่าปอง
ฮะ โมแม่นดอก โมแม่น โมแม่นอะไร
ฮะ เฮ้อ แม่งกูถือเลขละบาดนี่
มันผู้ใด
หึ ซิม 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 ปาด เอาปองซิมเบิ่ง ไอ้ ไม่หยังเรา
ผมมาไก่เน่าเหรอพี่
ใส่เย็นนี่
ดมเบิ่ง
ไก่บ่เน่า
ฮะ มันไก่เน่า ไม่หยัง
มันสีเขียว มันสีเขียว
โอ้ย เดี๋ยวเตี้ยนะ โอ้ย สีเขียว
โอ้ เอาซิมเบิ่ง
อุ้ย แซ่บยอด
เอา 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 เอา
โอ้ย ต้มไก่กูมันน่ากินอะไรนี่
เอ้า
โอ้ย เอา บ่แม่นแนว มันน่ากินสิ มาจากที่ไหนอยู่นี่
เฮ้ย ข่อยว่าสิมัน เอา ปลาคนลูกพี่
ฮะ
เจ้าซะบ่
แม่นแล้วนี่ ว่ามันเพลงไอ้หลังกรุบกรุบกรุบอยู่เว้ย
โอ้ย ข่อยว่าจะบอกสมหม้อบัดนี้ ก็เลยได้กินต้มไก่
ต้มไก่ไว้เดี๋ยวจะไปเป่งน้ำ น้ำมันท่วม
น้ำท่วม
ท่วม
เฮ้ย พอดีแล้วซั่น กินข้าวบ่ล่ะไปหลาย
ยังอยู่
เออ เดี๋ยวข่อยหาสู่กิน
เอา
กินน้ำกัน ไปฟัง ไปหาลูกสู่ไอ้กิน เนี่ย เกือบเรื่องของหมักจก ปื้ย คนจะบ่ต้มไว้
โคตรเลยต้ม
โอ้ย เข้ม เติมน้ำไปเลย
น้ำไปยังต้อง อืม ของเราส่ำนี้ก็พอเนาะ
มาพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับบ้านเฮามันกะซ้ำบ้านเฮานะครับพี่น้อง อยู่ไสมันกะบ่คือบ้านเฮาดอกกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ไทบ้านของลูกอีสาน ขายกกแต่เฮาฝากพี่น้องปองปายได้พี่น้องเด้อ มาครับกินข้าวนำกันครับ
แซ่บๆ ให้บ่มาหยาบ
หยาบอยู่ อืม
เนี่ย
เข้มอีหลี
โอ้โหเข้มว่าซั่น
แซ่บอีหลี
สวัส
บ้านน้องจะมาน้อยอ่ะ
แต่พวกเราเนาะเห็นเนาะ
แซ่บ
เด้อ